สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนสีตัวอักษรในโปรแกรม Karaoke Extreme นะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าต่างในโปรแกรมแล้วนะครับ ก็คลิกเมาส์ขวานะครับหนึ่งครั้ง คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลื่อนหาตรงคำว่า ตัวเลือกครับบนสุดเลยนะครับ แล้วก็มาตรงตั้งค่า ครับ กดเข้าไปนะครับ จะได้หน้าต่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวขอออกไปก่อน เพื่อให้แสดงผลให้ให้ดูเลย นี่นะครับ นี่เล่นเพลงเดี๋ยวเราเข้าไป อีกรอบนะครับคลิกขวา ข้างบนนะครับ บนสุดเลือก ตัวเลือกแล้วก็ตั้งค่า ตรงนี้นะครับตรงเนื้อเพลง เนื้อเพลงนะครับ กดเข้าไป นี่นะครับสีมันจะอยู่ตรงนี้สีเนื้อเพลง อันนี้นะครับเป็นสีเหลือง อ่าถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับอ่าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู เห็นไหมครับ สังเกตนะครับมันจะเปลี่ยนให้ละ อ่าขอบนอกมันเป็นสีดำอยู่ เราจะเอาเป็น สีแดง มองออกไหมขอบนอก เดี๋ยวนะครับ นี่ครับมันจะออกเหลืองๆมองไม่ชัดนะดูขอบเงาก่อนจะเป็นสีอะไร อ่ามันจะมองไม่ชัดมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับอ่าเลือก เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นเงา คือขยายด้านข้างนะครับขยายความเป็นขอบ เนี่ยครับขยาย จะเป็นสามเป็นสี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ได้แค่สามนะครับ หมายถึงความหนานะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีเลือก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม เห็นไหมครับมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองละ ขอบนอก สีแดง จะเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำ อ่า อ่านี่นะครับมันจะตัดกัน ประมาณอย่างนี้นะครับเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ อ่าตัวหนังสือ ตำแหน่งเนื้อร้องนะครับเราจะให้มันตัดเป็นสี อ่าเขียวอ่าเห็นไหมครับ เวลามันร้องมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเห็นไหม อ่าแต่ถ้าเกิดกลับคืน อ่าสี สีแดง อ่าเห็นไหมครับเวลามันร้องปาดเนื้อร้องนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ความหนา ขอบนอกขอบในอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถ เนี่ยทำได้เพิ่มได้นะครับ ตรงนี้เป็นขนาดนะครับ ขนาดตัวหนังสือ จะอยู่ตรงนี้ นี่ ปรับขนาดเอาจะเอาเท่าไหร่เห็นไหมครับแปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด อ่าแบบฟอนต์ อังสนานิวอ่าหรือเนี่ยจะเปลี่ยน ได้หมดนะครับประมาณอย่างนี้เสร็จแล้วก็กด อ่าถ้าเราตั้งค่าแล้วเราก็กดตกลงนะครับ กดตกลงออกไปอย่างนี้ ตัวหนังสือก็จะได้ ตามที่เราตั้งนะครับ ก็วิธีตั้งก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการตั้งค่าตัวหนังสือ ในโปรแกรม พบกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมีอะไร ที่ต้องใช้งานบ่อยๆเราจะมาแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ